เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขให้รอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ หลักปรัชญาดังกล่าวสามารถนำไปปรับใช้ได้กับการพัฒนาในทุกๆด้าน ซึ่งหมายรวมถึงการพัฒนาพลังงานของประเทศ โดยการศึกษาวิจัยและพัฒนาพลังงาน ที่มุ่งเน้นการคิดค้นการพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น และสามารถผลิตได้เองภายในประเทศ ผสานกับการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และการใช้งานในชุมชนเป็นหลัก โครงการพลังงานชุมชนได้เกิดขึ้นมากมาย เพื่อสนับสนุนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างถูกต้องและเหมาะสม พร้อมๆกับการพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน